กลับมาในช่วงนี้ใครที่ประทับใจหนุ่มเจมส์มาจากข้าบดินทร์นะคะ วันนี้ค่ะโต๊ะข่าวบันเทิงจะมี Exclusive Talk กับหนุ่มเจมส์มาด้วย
ใช่ค่ะ ก็พูดคุยกันถึงผลงานล่าสุดด้วยนะคะ ที่กำลังจะออกอากาศค่ะ ก็คือละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะ ติดตามจากคุณเพชรีและคุณสายฝนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันสายฝนชีช้างค่ะ ต้อนรับสู่โต๊ะข่าวบันเทิงเรื่องจริงของคนบันเทิงค่ะ
ค่ะ คืนนี้แล้วนะคะที่เราจะได้ชมละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะนำแสดงโดยเจมส์มาแล้วก็คิมเบอรี่นะคะ เรื่องนี้เจมส์มารับบทเป็นคุณหมอใช่ไหมคะ
ค่ะ คุณหมอเฉพาะทางโรคไตนะคะ
ค่ะ หลายคนก็อยากทราบนะคะ ความรู้สึกของหมอสัตวรรษเป็นยังไงค่ะ วันนี้คุณอัตชัยหาดอาจไปสัมภาษณ์พิเศษเจมส์มามาให้กับคุณผู้ชมเลยนะคะ ไปติดตามค่ะ
ความรักและหวงแหนแผ่นดินเกิดเป็นสำนึกที่มีในทุกผู้คน จะเป็นผู้ใดก็รักแผ่นดินได้ทั้งสิ้น
หลังฝากผลงานละครพีเรียดเลื่องชื่อไว้ถึง2เรื่องจากข้าบดินทร์และคุณชายรณพีค่ำคืนนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งของหนุ่มตีเจมส์มากับละครแนวโรแมนติกดราม่ายุคปัจจุบันเรื่องแรกเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษที่เขาออกปากว่าทั้งยากและท้าทายความสามารถในฐานะนักแสดงขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งเลยครับ
มีอยู่2จุดหลักๆครับคือด้วยความที่ว่าอันดับแรกเป็นละครปัจจุบันเรื่องแรกที่ผมได้มารับบทใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่ เราจะปรับตัวจากละครพีเรียดมาละครปัจจุบันนะครับผมว่าต้องใช้เวลานิดนึงครับคือคนสมัยก่อนทำอะไรก็ช้าคิดช้าแต่คือละเอียดแต่คนสมัยนี้ทุกอย่างจะเร็วจะไวจะคล่องบางทีแต่บางทีก็ไม่ละเอียด ซึ่งก็ส่งผลมาถึงละครปัจจุบันที่จะกระชับขึ้นถ้าเข้าฉากเราก็เลยต้องเหมือน speed ตัวเอง up แล้วก็ทำให้ตัวเองสบายที่สุดสองก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าเราแต่งงานแล้วในตั้งแต่กลางเรื่องแล้วตั้งแต่ต้นเรื่องสตาร์ทที่อายุ29 30
ซึ่งชีวิตจริง
22ครับ แต่คือมันยากตรงที่ว่าพอเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับเราเป็นอาจารย์หมอด้วยเราต้องฉลาด ความคิดต้องดีต้องดูน่าเชื่อถือด้วยเราก็ต้องไปทำ research เยอะอยู่ครับผม
หลังจากที่ตัวอย่างละครปล่อยออกมาแล้วเราได้เห็นตัวเองในบทบาทนั้นจริงๆรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
หายเหนื่อยที่ได้เห็นภาพเพราะบางทีเราถ่ายเราไม่ได้เห็นภาพแบบที่เขาตัดมาพอเขามาเรียบเรียงอะไรอย่างนี้ครับมันก็ตื่นเต้นที่เราได้เห็นตัวเองในทรงผมปัจจุบันในการ acting ปัจจุบันก็สนุกดีครับผมมันก็ได้เห็นก็ feedback ก็ค่อนข้างจะดีครับเขาบอกว่าอยากดูอยากเห็นผมรับบทเป็นคนที่แต่งงานไปแล้วครับมันดูโตดีครับมันดูแบบทั้งผมและคิมก็ไม่เคยเล่น ละครที่แบบโตขนาดนี้มาก่อน
ผู้ชายที่ซื้อได้ด้วยเงิน
อาจจะติดที่เงิน60 ล้านมันน้อยเกินไป
และสืบเนื่องจากกระแสของละครเรื่องนี้เขาถามกันมาเยอะมากเลยครับว่าถ้ามีเงินครบ60 ล้านบาทเนี่ยสามารถซื้อเจมมาได้จริงหรือเปล่า
US เปล่า <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะว่า ผมเชื่อว่า เรื่องความรักครับมันเป็นไม่เกี่ยวกับเรื่องของเงินครับความรักต้องมาจาก เขาเรียกว่าสำหรับผมเชื่อว่าแบบผมลิขิต destiny อย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็น destiny แล้วมีเงิน60 ล้านมาด้วยก็โอเคก็โอเค คืนนี้ครับผมคืนนี้ได้ดูกันแน่ๆครับแล้วก็จะได้เห็นมาฉากแรกปุ๊บก็ว้าวเลย ตัวละครทุกๆท่านจะมาทำให้คุณได้เห็นว่าละครเรื่องนี้ครบรสแค่ไหน 20:20 นะครับผมทางช่อง 3
อัธชัย หันอ้านรายงาน
โอ้ชอบจังเลยอ่ะมีเงิน60 ล้านอ่ะ
ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเป็นบาทไทยแต่ถ้า US ไม่แน่ มีปัญหาเลยค่ะ อยากปรึกษาคุณหมอเลยตอนนี้ <laughs> ละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องที่ 3 ของหนุ่มเจมส์เท่านั้นนะคะ เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
ค่ะ
เพราะว่าปกติเขาก็จะรับละครปีละเรื่อง เพราะว่าตอนนั้นก็ต้องเรียนอยู่
อืม
ตอนนี้เรียนจบแล้วก็เลยมีการถ่ายทำละครเนี่ย2เรื่องเลยนะคะทั้งเรื่องอาคมแล้วก็เรื่องสายธารหัวใจค่ะอย่างเช้าวันนี้ค่ะเข้าฉากละครเรื่องอาคมของค่าย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
TVC นะคะ ประกบคู่กับมากกี้ บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปติดตามสดจากกองถ่ายกับคุณวรุณรัตน์กาลพันธ์ค่ะ
ค่ะคุณแหม่มคุณฝนคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่โรงพยาบาลไทยจักษุพระราม 3 ค่ะ ที่นี่จะเป็น location หลักในการถ่ายทำละครเรื่องอาคมนะคะ ตอนนี้ทางกองกำลังพักรับประทานอาหารกลางวันอยู่ค่ะ แต่ว่าได้เปิดบรรยากาศให้สื่อมวลชนได้เข้ามาเก็บภาพเบื้องหลังเป็นครั้งแรกค่ะ อีกทั้งยังเป็นการเจอกันครั้งแรกอีกด้วยนะคะ ระหว่างพระนางเจมมา มากกี้ราศีรวมถึงนักแสดงนำอย่างอเล็กซ์เรนเดลค่ะ วันนี้ทุกคนเดินทางกันมาตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ เพื่อที่จะเข้าฉากค่ะ หนุ่มเจมส์วันนี้สวม character เป็นคิมเจ้าหน้าที่จิตอาสา ขอทำงานกับคุณหมอเอื้อการรับบทโดยมากกี้ค่ะ เจมส์สามารถรับละคร2เรื่องได้นะคะ เพราะว่าปีนี้เรียนจบปริญญาตรีแล้วสามารถลุยงานได้อย่างเต็มที่ ซึ่งบทเรื่องนี้ก็ท้าทายความสามารถเพราะว่าได้เล่นหลากหลาย character ในตัวละครเดียวค่ะ
เพราะว่าเราเรียนปริญญาโทแล้วเรียนได้แค่อาทิตย์ละวันสองวันเองครับเราก็มีเวลาได้ถ่ายละครสองเรื่องได้แล้วใช่ก็สายธารหัวใจกับอาคมวันนี้เราอยู่ที่กองอาคมก็จะเป็นคิวพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
นะอาคมในความคิดแรก
เฮ้ยได้ปล่อยแสงแล้วเว้ย <laughs> มันก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแบบ Black Magic ก็คือคิดอย่างที่เจลที่ออกมาเป็นอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้แหละครับแต่ว่าแค่เราไม่คิดว่า จริงๆแล้วตัวละครจะมีแง่ดีด้วยมีด้านดีด้วยมีด้านน่ารักด้วย
ส่วนร้อยตำรวจเอกทีเกื้อรับบทโดยอเล็กซ์เรนเดลเข้าฉากวันนี้วันแรกด้วยเช่นกันค่ะ ดูเหมือนจะเป็นการพูดคุยกันแบบสบายๆระหว่างพี่น้องฝาแฝดชายหญิงนะคะ กับคุณหมอเอื้อการ แต่อาคมของพี่น้องคู่นี้ก็คือการมีพลังจิต สามารถมองเห็นเหตุการณ์ในอนาคตได้ค่ะ เล่นเป็นฝาแฝดมีวิธีปรับตัวกันอย่างไรบ้าง ลองไปฟังทั้งคู่ดูค่ะ
ยังตื่นเต้นอยู่มันยังเป็นครั้งแรกก็เป็นธรรมดาก็ไม่เคยร่วมงาน เคยจะรู้จักกันแต่ว่าก็มาทำงานกับพี่กี้ <laughs> ก็มาเป็นฝาแฝดกัน
ขอร้องขอร้องอย่ามา
ผมก็ว่าหน้าเหมือนกันนะ
คล้ายๆกันอยู่
ดูได้อยู่นะ เป็นฝาแฝดได้อยู่
และอายุเท่ากันด้วย
ใช่ ก็สนุกดีก็คิดว่าน่าจะเป็นพี่น้องที่ เข้าขากันดี โดยสไตล์การเล่นของเขาแล้วกับสไตล์เราน่าจะไปด้วยกันได้
และการถ่ายทำในครึ่งวันหลังนะคะ จะย้าย location ไปที่ลานจอดรถค่ะ ซึ่งวันนี้จะใช้ตลอดทั้งวันเลยนะคะสำหรับการถ่ายทำละครอาคมที่นี่ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศสดๆจากกองถ่ายละครเรื่องอาคมค่ะ คุณแหม่มคุณฝนค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ก็ถ่ายทำในโรงพยาบาลก็คงอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ
ค่ะนึกว่าหมอสัตวรรษไปทำอะไรที่โรงพยาบาลนะคะ